เอาสวัสดีครับบาดนี้มื้อนี้เราก็จะมีคำเก่าๆโบราณของภาษาอีสานมานำเสนออีกคำหนึ่งนะครับมื้อนี้เสนอคำว่าหยังอ้าย
บักเขียบตาตี่ครับผม
เป็นยังไงน้อบักเขียบตาตี่บัดนี้
เออ บักเขียบตาตี่นี่คือมันหน่วยน้อยๆอ่อนๆเนี่ยตามันติดกันเนาะครับเนาะอ่าที่มันกินบ่ได้แม่นครับผม
อ๋อยังกินบ่ได้แม่นบ่ครับอ๋อ
อืม
พอมันเฒ่ามันแก่แล้วมันสุกแล้วมันจะตาตี่ออกมานั่นคือกิน
อ๋อเป็นสั้นเลย
อ๋อครับยังคือ
ได้อ่า
ครับ
กินได้แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นภาษาอีสานนะครับเดี๋ยวเราไปฟังความหมายของภาษากลางจากคุณบัตรมั้งครับ
ครับ ครับ
ครับผมก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหมักเขียบเนี่ยมันแปลว่าน้อยหนานะครับ
อ๋อ
แม่นครับแม่น
ส่วนตาตี่เนี่ยก็คือน้อยหนาที่ตามันห่างออก
ครับ
ภาษาอีสานอ่าผิวมันก็
ผิวมันใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าแม่นครับแม่น
คือตามันภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าหมักเขียบตา
ตาตี
ตี
ตี่นะ
ก็คือกินได้เลยแมันบ่ครับถ้าสุก
นะครับแม่น อ่า
ใช่กินได้เลย
นี่คือว่าสุกแล้วนะ
ครับผมคือว่าสุกแล้ว
อ๋อเว้าแล้วก็อยากกินนะครับเดี๋ยวพวกเราขอโตไปหาบักเขียบตา
ตาตี
ตา
ตีมากินก่อนนะครับ
นะครับเนาะ
ครับผม
เอาละครับผมมื้อนี้เราก็ได้นำคำศัพท์ใหม่มาให้เนาะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวเราสิเอาคำศัพท์ใหม่ของอีสานอีสานมาให้รู้จักกัน
ครับ ครับ
มื้อนี้หมดเวลาแล้วก็สวัสดีครับ